ยำคาไตไม่ใช่ยำตะไคร้เนื้อเสือร้องไห้
อร่อยยืนหนึ่ง ปอเต็กตึงยืนรอ วันนี้ขอเสนอ ยำตะไคร้เนื้อเสือร้องไห้ หาแหม่ เตรียมวัตถุดิบด้วยการเอาเนื้อไปย่าง อย่าลืมโหยเกลือเพื่อขับความชื้นออกจากเนื้อ ระหว่างท่าทำน้ำยำกันต่อเลย ซอยตะไคร้หอมแดงพริกกระเทียม โคเลให้เข้ากัน ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาพริกป่น น้ำตาลนิดหน่อย และผงนัว ใครบอกใส่แล้วหัวล้านบ่กินนะสิหัวล้าน บีบมะนาวใส่แล้วค่อยโคเลให้เข้ากัน อีหนูหลีกไปเราจะปล่อยงูจงอาง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ดูให้เห็นกับตา วิเศษสุดๆ เมื่อเนื้อสุกแล้วให้นำไปทิ้งผึ่งไว้ในอุณหภูมิปกติ ห้า นาที แล้วค่อยนำมาหั่น หั่นตามรอยเนื้อ อย่าไปขวางรอยเนื้อ บ่ซั่นมันสิหยาบ ซีม อืม จุยซี่ เทเนื้อที่หั่นเสร็จลงในเครื่องยำและโคเลให้เข้ากัน ตามด้วยต้นหอม ผักชี และข้าวคั่วปิดท้าย โคเลอีกที แล้วซิม ยอดเยี่ยม ตักใส่จานพร้อมกินและอินเสิร์ต
ไปกู ไป